สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กบควายงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะเป็นจังไงเนาะครับหมานบ่ครับพี่น้องมื้อวานนี่หมานบ่ครับ เลขออกศูนย์ศูนย์บ่นะครับพี่น้องอ่ะสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพอๆกับหอยก้อยเก้าค่ะกับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
มื้อนี้มาเปิดแบงค์จากรายการครับห้อยก้อย
มีสองรายการค่ะ
มีสองรายการสวยๆเล่นห้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ
เอาตัวเลขแข้งมาในน้ำตัวด้วยห้อยก้อยนี่
ค่ะ แม่สูงร้อยสี่สิบแปดค่ะเพิ่งแยกลูกมาค่ะ เจ้าของเก่าคนออกว่าเป็นลูกสาวเก่าเจริญค่ะว่ามีใบมีหลอดค่ะ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกสาวเก่าเจริญ
แม่นค่ะ
แต่ว่าใบหลอดมาหาบ่เห็นบ่ห้อยก้อย
ค่ะ
ส่วนสูง
สูงร้อยสี่สิบแปดค่ะ
สถานะตอนนี้เป็นไงครับห้อยก้อย
เอ่อผสมกับอ่าเบิ่มพะลานไว้เลยยี่สิบหกมือค่ะ
ผสมกับเบิ่มพันล้านได้ยี่สิบหกหมื่นนะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นนี่นะครับผสมกับเบิ่มพันล้านได้ยี่สิบหกหมื่นครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับใบหลอดครบแล้วครับนี่ครับเบิ่มพันล้านนี่เป็นใจลูกเดินประกวดหลายตัวนี่น้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับ สูงร้อยสี่สิบแปดน้อยก้อย
สูงร้อยสี่สิบแปดค่ะ
เพิ่นมีจุดเด่นอย่างนี้ครับห้อยก้อยนี่ครับ
โค้งสร้างง่ายค่ะ ตัวนี้
เป็นโค้งสร้างดีนะครับเนาะ
ค่ะ สายพัฒนาบุคคลผ่านเลยค่ะ
แล้ว สายพัฒนาบุคคลผ่านเลยครับนี่ครับแล้วก็เป็นข้วยสีดอกเหล้าน้อยก้อยตัวนี้
สีดอกเหล้าค่ะ
จุดเด่นคือโค้งสร้างดีครับพี่น้องเอามานี่มาเบิ่งบางตาห้อยก้อยเห็นว่ามันห้อยก้อยบางตาอย่างงี้บ่ห้องนี่ นี่ครับ โอ้ บอกจุดเด่นมันห้อยก้อยตัวนี้
ตากระแต้มค่ะแก้มกระจำจำค่ะ
ตากระแต้มแก้มกระจำน้ำเนาะเอิกหนาวเผางี้ครับนี่ครับโอ้
กีบเล็บกับม่นดีค่ะ
กีบเล็บมุ่นดีแล้วพี่น้องแข้งขางี้ไงครับสูงร้อยสี่สิบแปด
สูงร้อยสี่สิบแปดค่ะ
ไม่เป็นลูกสาวเก่าเจริญนะครับแล้วของเก่าบนบ่อบนบ่ห้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับ โอ้ของสวยงามไหมครับโอ้งามเลยครับตัวนี้พี่น้องสวยเลยครับตัวนี้เบิ้งเบิ้งถ่ายกันหอยก้อย เป็นผสมได้จากมือของหอยก้อย
ผสมในยี่สิบหกมือค่ะ
ผสมผ่านรอบหนึ่งตัวนึงนะครับ
ค่ะ
ผ่านรอบหนึ่งครับนี่ครับโอ้แข้งขาอย่างนี้เด้อพี่น้องครับ สุดจัดเลยครับของสวยงามครับพี่น้อง อ่ะจุงวนนะผมนะหอยก้อยเฮาเลยจุงวน วันนี้เปิดแบงค์ว่าหลายรายการหรอครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับของสวยงามๆครับพี่น้องโอ้ยางเฉิดข้อดีครับพี่น้อง วันนี้ให้เดี๋ยวพี่น้องมาจากเขาว่าช่วงพ่วยเดี๋ยวเขามาใส่หอยก้อยนี่เฮา
มาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะสืบเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่ครับ วันนี้เปิดเป็นราคาได้หอยก้อยมานี่
ราคาเกษตรกรค่ะหกหมื่นสี่พันค่ะ
หกหมื่นสี่พันบาท ควายสูงร้อยสี่สิบแปดเปิดหกหมื่นสี่พันบาท
ค่ะ
พี่น้องเอ้ยบัดนี้ห้อยก้อยเอาของดีมาฝากพี่น้องแล้วครับบังครับบังจุดเด่นผมว่าควายตัวนี้ยาวเด้อพี่น้องครับนี่ครับขวนขวนหาเพื่อนหาท้องนี่เด้อพี่น้องบังขวนครับพี่น้อง นี่ขวนหลังเด้อพี่น้องนี่ครับนี่ขวนหนาครับพี่น้องขวนโอ้ขวนซีตัวนี้ห้อยก้อยเห็นบ่ ขวนดีเด้อครับตัวนี้ครับนี่ครับบังจีบเดียวครับพี่น้อง กีบเรียบงามนะครับตัวนี้ครับ โอ้สูงร้อยสี่สิบแปดบวกลบไม่ก้อย
ค่ะ
เปิดไว้
หกหมื่นสี่พันค่ะ
หกหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องแม่เมืองครับผมควบงามครับพี่น้องสุดจัดประหลัดบอกเลยครับเอาสนจิตสนใจเอาเดี๋ยวพี่น้องอยากโทรเข้ามาให้นี่ก้อยไปนี่
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ ไอดีไล่กับเบอร์นี้บ่ให้ก้อย
ค่ะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้แหละค่ะ
นี่ครับหันอยากเห็นรายละเอียดหลายก็นี่ก็ทักไล่มาบ่ให้ก้อย
ทักไลน์มาค่ะ
โอ้สุดจัดอีกครับพอนี้ห้อยก้อยมาเปิดแบงค์ครับพี่น้องผมก็ว่ากล้วยตัวนี้ หนาเอาไปพัฒนาหน่อยก้อยเนาะ
ค่ะ
ราคาเกษตรกรนี่ดีครับเปิดไปหกหมื่นสี่พันบาทโทรเข้ามาสอบถามหอยก้อยนะครับเด้อนี่ครับสุดจัดอีกครับพี่น้อง เบิ่งคลิปกันด่วนๆจังน้อยพี่น้องเพราะว่ากล้วยบ่หลายตัว แต่ว่าต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ้านผมติดถนนดำครับอยากไล่เสียงรถจังน้อยแต่ว่า รูปภาพดีชัดเจนเลยพี่น้องครับของที่สวยงามครับป๊าด งามดีครับกล้วยตัวนี้ครับพี่น้อง สุดจัดน้อยก้อยตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ราคาเกษตรกรเลยครับเปิดไว้หกหมื่นสี่พันบาทพี่น้อง ผู้ที่สนใจสนใจก็อยากเข้ามาชมกล้วยก็ยินดีต้อนรับน้องน้อยก้อย
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับเด้อ สิหากล้วยถูกๆมาฝากพี่ฝากน้อง หาอย่างนี้ครับกล้วยสูงร้อยสี่สิบแปดเปิดราคาบ่ถึงแสนเนาะ มันบ่ให้ก้อย
ค่ะ
ลูกตัวแรกนี่งามบ่ให้ก้อย
งามค่ะ
โอ้ลูกก็สีงามอยู่ครับเพราะแม่เพิ่นเป็นสีดอกเหล้าเนาะเป็นสาย
แต่แม่ก็งามลูกก็ต้องงามล่ะค่ะ
นี่ครับลูกก็ต้องงามนะครับพี่น้องเอาไปเดี๋ยวไปเบิ่ง แม่ไปเบิ่งกล้วยผูล้อหน่อยเพิ่นครับวันนี้ครับ เอาหอยก้อยตัวที่สองเป็นไงครับนี่
ผู้รอค่ะ
เป็นกล้วยผูล้อนะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นลูกไส้พอได้หอยก้อยนี่
ลูกชายจะพอท้องแท้ค่ะ
ลูกทรายเจ้าทองแท้บ่หอยก้อย
ค่ะ
จุดเด่นเป็นไงหอยก้อยตัวนี้ครับ
ตัวนี้แข้งขาไงค่ะตัวนี้
โอ้แข้งขาใหญ่ส่วนสูงรามแน่หอยก้อยครับ
สูงร้อยสามสิบแปดค่ะ
สูงร้อยสามสิบแปด อายุเดือนหอยก้อย
สิบสามเดือนค่ะ
อายุสิบสามเดือนครับพี่น้องนี่ครับ จุดเด่นมันคือ
โค้งสางไงค่ะ
โค้งสางใหญ่เนาะครับเนาะตัวนี้เบิ้งแข้งเบิ้งแข้งขาครับพี่น้องเป็นลูกเจ้าท่องแถนมาก้อยใบหลอดครบมันบ่เนี่ย
แข้งขาไงค่ะ ค่ะ ใบหลอดครบค่ะ
มันเกิดจากแม่สูงรามได้ก้อยนี่ครับ
จากแม่สูงร้อยอ่าห้าสิบสองค่ะ
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบสองครับนี่ครับแม่งครับพี่น้องเฮ้ยนะคนมาถึงร้อยเจ็ดสิบกว่าที่ก้อย
น่าจะถึงค่ะ
นี่ครับลูกไส้เจ้าท่องแท้นะครับนี่ครับนี่ใบครับ ของแท้มาก้อยตัวนี้ครับ นี่ครับลูกไส้เจ้าท่องแท้ได้พี่น้องนี่ครับ โอ้ จุดเด่นเพิ่นคือโค้งสางดีน้อยก้อยเนาะแข้งขาใหญ่
โค้งสางมาดีค่ะแข้งขากับไงค่ะ
โอ้งามเลยครับตัวนี้ครับเบิ้งครับพี่น้อง โดยเฉพาะเบิ้งบันถ่ายเป็นยังไงครับพี่น้องเฮ้ย หางขึ้นยาวจังไงก้อย
หางเง่าหางลามค่ะ
หางยาวหางลามถ่ายดีน้อยก้อยเนาะ
ค่ายดีค่ะ
โอ้สุดจัดเลยครับพี่ครับ กล้วยผูล้อครับพี่น้องกล้วยผูล้อ รับประกันตำนี้บ่ให้ก้อยนี่
รับประกันตำนี้ค่ะ
เอาจูงยางพ้นหน่อยเพิ่นมึงนะก้อยเป็นตายางเขาประกวดงานทุ่งฝนได้บ่ครับนี่จังหวัดอุดรครับ สมมติได้ขายเฮาเลี้ยงไปประกวดน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
เก็บไว้เป็น ไปประกวดงานทุ่งสูงนี่ครับผมอัดกินอาหารเป็นแล้วครับกล้วยตัวนี้ครับอัดไปแล้วครับ
เป็นค่ะ
นี่ครับผมบ่ได้ปล่อยเฮากับสิเลี้ยงไปประกวดน้อยก้อยตัวนี้เนาะ ต้องติดแล้วครับเพราะว่าผมอัด งามๆเลยครับตัวนี้สูงร้อยสามสิบแปดครับฟันน้ำนมนะครับตัวนี้ครับอายุสิบสามเดือนน้อยก้อย
อายุสิบสามเดือนค่ะ
โอ้สิบสามเดือนสูงร้อยสามสิบแปดบ่ธรรมดาดิพี่น้อง จุดเด่นผมว่าควายตัวนี้ก็คือ โค่นเขาไงบ่อยก้อยเบิ่งนะ
คนเขาใหญ่ค่ะ
ใส่เอามือใส่บ่หน่อยก้อย ปาดโค่นเขาไงเด้อครับพี่น้องเขาเปิดดีหน่อยก้อยเนาะ
เปิดดีค่ะนะเขา
จุดเด่นคือหยังก้อยนี่เบิ่งอ่ะ
ตากระแต้มค่ะ
ตากระแต้มแก้มกระจำมันบ่อยก้อยตัวนี้ นี่ครับ โอ้ผมมักตอนกีบเล็บเลยพี่น้องเบิ่งเล็บเนี่ยครับพี่น้อง ใหญ่เลยครับแข้งขาตัวนี้ครับมึงบุกเผาครับ เผาใหญ่แล้วก็ตาแต้มดีน้อยก้อยเนาะ
ตาแต้มเลยค่ะ
หน้ามวยนอนน้อยก้อยตัวนี้ นี่ครับ โอ้หนางามเด้อพี่น้องมึงครับ บัดนี้เปิดไปราคาได้ก้อยบัดนี้
สี่หมื่นห้าพันค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
สายประกวด
ค่ะ
แม่งครับพี่น้อง เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้อง ไปสุดจิตสนใจอย่าเดี๋ยวคุ้ยไปประกวดครับไปปั้นไปประกวดน้อยก้อยเป็นพอพันธุ์คุ้มฟุ้งก็ได้เห็นปะ
ค่ะ
นี่แหละครับ ที่เด็ดเลยครับหอยก้อยมาเปิดแบงค์มานี่ครับเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทเอาฝากเบอร์โทรนะครับก้อยเข้ามานี่
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอดีไลน์กับเบอร์นี้ละค่ะ
ศูนย์ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์นั่นมาหอยก้อย
ค่ะ
โอ้ผมมักจะหางนะครับตัวนี้หางกับขอขาไงเด้อพี่น้องตัวนี้เบื้องไทยครับไทย อันนี้ปั่นจังน้อยเนาะหอยก้อยเนาะเอาไปเดินประกวดก็บ่อายเลยหอยก้อยนี่
ว่าอายเลยค่ะ
ครับบ่อายหรอกพี่น้อง ก็จะพี่น้องเพิ่นอยากเขามาช่วงพ่วยเขามาใส่หอยก้อยเข้ามานี่
มาบ้านน้องบอนตำบลน้อง เลสอำเภอสวนสวนค่ะหลักสิบสามหน้าบ้านค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อของเยี่ยมงามมาเปิดแบงค์พี่น้องนะครับนี่ครับ นี่ครับ จุดเด่นกล้วยตัวนี้คือเงาเขาไงเด้อพี่น้อง หน้ามวยครับเบื้องหน้าแล้วครับ หน้าสวยๆเนาะให้ก้อยเนาะแข้งขาไงเนาะครับ เอ้า กล้วยปิดไปใส่แนวให้ก้อยเข้ามานี่
เอ่อแม่ร้อยสี่สิบปิดไปทางสุรินทร์ค่ะ แม่ร้อยสี่สิบแปดปิดไปทางหนองคายค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ จัดส่งถึงหน้าคอกเรียบร้อยแล้วค่ะ
จัดทรงเรียบร้อยนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องของดีราคาถูกกับยูช่องก๊อบควายงามร้อยเอ็ดละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่ติดตามผมมากกะ เบิ่งคลิปเอาครับ ว่าผมเปิดถือหรือเปิดแพงนะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องก๊อบควายงามร้อยเอ็ดให้พี่น้องสิหาควายถูกๆมาฝากพี่น้องแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับบ่ผิดหวังหรอกครับพี่น้อง สิถูกหรือสิแพงก็อยู่กับพี่น้องกันมาให้ก้อย
แม่นค่ะ
พี่น้องสิซื้อไปก็โทรเข้ามาต่อรองได้
ต่อรองได้ค่ะ
เบอร์โทรเลยครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ล่ะค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามเลยครับพี่น้องเด้อสิถูกหรือสิแพงก็อยู่กับพี่น้องแหละครับ ผมเปิดตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่น
ห้าพันค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องป๊าด กล้วยสายประกวดเด้อพี่น้องผู้ที่กำลังมองหากล้วยอยากไปเดินประกวดอยากไปเข้าสนามบ่ห้อยก้อย กาโทรเข้ามาสอบถามห้อยก้อยเลยครับตัวนี้ครับ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ